ครับนะครับวันนี้ก็สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้ก็นะครับขึ้นชั้นบนเลยจะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับสำหรับน้ำหมักมูลค้างคาวนะครับ ซึ่งนะครับข้างล่างนะครับมีอยู่1ถังแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนด้านบนทั้งหมดเลยนี่นะครับ เต็มเลย โน่นนะครับโน่นโน่นโน่นเรียงกันมานี่เลยนะครับเป็นจุลินทรีย์ของเราทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ข้างล่างประมาณ3ตัวนะครับ อันนี้ขึ้นชั้นบนก็เป็นถังนะครับที่ออเดอร์มาใหม่ อันนี้เป็นถังขนาด 30 ลิตรนะครับ ก็เอากำลังดีไม่ใหญ่มากนะครับ ใส่สำหรับตัวที่ขายน้อยๆนะครับส่วนตัวที่ขายเยอะจะเป็นถัง 72 ลิตรตรงนู้นนะครับ วันนี้นะครับการเพาะเชื้อนะครับน้ำหมักมูลค้างคาวนะครับ ก็วัตถุดิบมีเท่านี้นะครับ อันนี้คือถัง 30 ลิตรนะครับ เราจะใส่น้ำไปเกือบเต็มเลย อันนี้คือน้ำเปล่านะครับ ใช้น้ำเปล่าได้ น้ำมะพร้าวแท้ได้ น้ำมะพร้าวเทียมได้ หรือน้ำซาวข้าวได้ทุกน้ำเลย ใส่ไปเกือบเต็มเลยนะ30 ลิตรนะครับ ก็จะเว้นช่วงเห็นไหมครับ1ฝ่ามือนี่ เพราะวัตถุดิบเราใส่น้อยนะครับ มีแค่น้ำตาลทรายแดงมูลค้างคาวจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ นี่คือนะครับวัตถุดิบนะครับ ก็จะมีน้ำตาลทรายแดงเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ เราจะใช้น้ำตาลทรายอ้อยธรรมชาติแบบนี้ เราจะไม่ใช้กากน้ำตาลนะครับ สายเราไม่ใช้กากน้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายอ้อยน้ำตาลทรายแดง จะไม่มีสารตกค้างอะไรนะครับ นมเปรี้ยวนะครับ อันนี้ มีคาเก้นหรือนมเปรี้ยวอะไรก็ได้นะครับ ก็จะมี นะครับ มีจุลินทรีย์เนี่ยเห็นไหมครับ โปรไบโอติกเนี่ยมีประโยชน์นะครับ แล้วก็จะมีบาซิลัสนะครับ ตัวนี้ก็จะได้จุลินทรีย์บาซิลัสด้วยนะครับ ถ้าเราเลือกนมเปรี้ยวที่มันเขียนว่าอะไรนะครับ โปรไบโอติกนะครับ มันก็จะดีนะครับ ก็จะมีนมเปรี้ยว1ขวดนะครับ แล้วก็จะมีมูลค้างคาว2กิโลกรัมวันนี้เราใช้2กิโลกรัมนะครับ นี่คือถุงละ1กิโลของเรานะครับ มูลค้างคาวชนิดกินแมลงนะครับ มันจะเป็นสีแบบนี้นะครับ เป็นขี้หนัก มันจะมีหลายสีเห็นไหมครับมูลใหม่มูลเก่ามูลดึกดำบรรพ์มูลอะไรแล้วแต่นะครับ มันจะมีหลายอย่าง อันนี้คือมูล ค้างคาวชนิดกินแมลงครับ ชนิดขี้หนัก อันนี้นะครับ สายพันธุ์กินแมลงนะครับ ตัวมันจะเล็กไม่เหมือนค้างคาวกินผลไม้อะไรอย่างนี้นะครับ และระบบทางเดินอาหารจะสั้นนะครับทำให้เวลากินแมลงเข้าไปมันจะช่วยย่อยสลาย ที่มันถ่ายออกมาถือว่าสุดยอดปุ๋ยนะครับเพราะมันจะย่อยสลายโปรตีนจากแมลงออกมาเป็นธาตุอาหารนะครับ นี่คือความหมายของมูลค้างคาวกินแมลงนะครับ สายพันธุ์กินแมลงอันนี้นะครับ อันนี้คือมูลค้างคาวเก่าหรือมูลค้างคาวขี้หนักนะครับ ก็คือเป็นขี้ที่ทับถมอยู่ในถ้ำเป็นเวลานานนะครับ น่าจะเกินประมาณ4 เดือนหรือ1ปีประมาณนี้นะครับ อยู่นานนะครับ และในกระบวนการหมักทับถมกันนานๆนะครับ มันจะทำให้เกิดธาตุอาหารนะครับ ที่พืชต้องการหลายประเภทนะครับ อย่างธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ มันเหมือนทรายนะครับ แต่มันไม่ใช่ทรายนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ตามที่อยู่ของ มูลนะครับตาเปล่าเหมือนทรายนะครับมูลหนักผ่านกระบวนการหมัก นะครับเกินนะครับหลายร้อยปีเกิน1ปีนะครับเหมาะสำหรับใส่พืชทุกชนิด นะครับเดี๋ยวในน้ำหมักมูลค้างคาวก็จะมีฟอสฟอรัสเยอะนะครับจะช่วยให้พืชติดดอกออกผลดี นะครับ ไอ้มูลค้างคาวตัวนี้ที่มาจากถ้ำชนิดกินแมลงตัวนี้นะครับมันจะมีไตรโคเดอร์มาที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเพราะว่ามันหมักหมมในถ้ำเป็นเวลานานนะครับซึ่งเกิน20 ปีอะไรอย่างนี้มันก็จะเกิด ไตรโคเดอร์มาที่เกิดเองตามธรรมชาติที่ไม่ใช่ไตรโคเดอร์มาที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์ผสมเข้าไปนะครับมันคนละตัวกันนะครับตัวนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นะครับเขาจะเก่งเขาจะแข็งแรงนะครับการที่เรานำมาเพาะเชื้อ นะครับคือเป็นปุ๋ยที่ผ่านการย่อยสลาย นะครับคือถ้าเป็นขี้ใหม่เราก็จะเอามาใช้ ไม่ได้นะครับมันก็จะมีแอมโมเนียอยู่เยอะนะครับอันนี้มันเป็นมูลเก่าขี้หนัก นะครับ มันก็จะไม่มีแอมโมเนียแล้วนะครับดมไปไม่มีแอมโมเนียแล้วเพราะว่ามันอยู่มานานนะครับนี่คือ อธิบายเรื่องมูลค้างคาวนะครับชนิดกินแมลงชนิดขี้หนัก เวลาเราเลือกมาทำน้ำหมักนะครับเราก็เลือก มูลค้างคาวหน่อยนะครับ ถ้าชนิดกินแมลงอันเนี้ยนะครับมันจะมีประโยชน์เยอะเพราะว่ามัน กินแมลงซึ่งในแมลงต่างๆนะครับมันจะมีจุลินทรีย์อยู่เยอะ นะครับ ก็มีประโยชน์เยอะนะครับช่วยเร่งการติดดอกออกผลได้ดี นะครับเนื่องจากมีธาตุอาหารฟอสฟอรัสสูง นะครับช่วยเพิ่มขยายรากนะครับทำให้พืชหาอาหารได้ดีนะครับช่วยเพิ่มความหวานให้ผลไม้ได้ดีตัวนี้นะครับช่วยปรับปรุงดินที่เสียจากการใช้เคมีเนื่องจากจุลินทรีย์ย่อย หลายชนิดที่ย่อยสารเคมีในดินได้ตัวนี้มีจุลินทรีย์หลายชนิดเพราะว่าเป็นมูลค้างคาวกินแมลง นะครับอัตราการใช้น้ำหมักของเรา5ช้อนแกงต่อน้ำ10 ลิตรนะครับหรืออัตราการใช้ไม้ในกระถางก็คือ 1-2 ช้อนโรยไปนะครับทุกๆ15 วันนะครับใช้ ปลูกลงดินขนาดเล็กไม้ปลูกลงดินขนาดเล็กใช้ในอัตราส่วน 1-2 ช้อนโต๊ะ นะครับไม้ปลูกดินขนาดใหญ่ นะครับสูงเกิน 3-5 เมตรใช้ในปริมาณ10 ช้อนโต๊ะเอาไปโรยก้นกระถางได้นะครับนี่คือมูลค้างคาวผงแต่วันนี้นะครับเราจะเอามาทำการเพาะเชื้อน้ำหมักมูลค้างคาวนะครับมูลค้างคาวกินแมลง2 กิโลกรัมแป้งลูกหมากก็จะเป็นยีสต์ หัวเชื้อในการหมักอันนี้ก็จะได้จุลินทรีย์จากแป้งข้าวหมากด้วยนะครับและนี้ก็คือจุลินทรีย์บาซิลลัสนะครับนี่นะครับ ใครยังไม่มีสั่งไปนะครับ ตัวนี้สามารถย่อยสลายได้ดีเนี่ยตัวนี้กับจุลินทรีย์จอปลวกนะย่อยสลายได้ไว นะครับใครไม่มีจุลินทรีย์บาซิลลัสนะครับ ก็ใช้ EM ได้สังเคราะห์แสงได้นะครับEM ก็ได้นะครับตอนแรกว่าจะใช้ EM ทางนี้นะครับแต่ตามสูตรเราใช้ตัวนี้เราก็ใช้บาซิลลัสตัวนี้เพื่อที่มันย่อยสลายด้วย และก็เพื่อให้ไปกำจัดเชื้อราแบคทีเรียด้วยนะครับนี่คือ BS นะครับบาซิลลัสนะครับวัตถุดิบมีเท่านี้นะครับน้ำเปล่าถังหมัก30 ลิตรอาหารจุลินทรีย์น้ำตาลทรายแดงนมเปรี้ยวแป้งลูกหมากนะครับแล้วก็มูลค้างคาว2 กิโลกรัมแค่นี้อันดับแรกก็ให้เราใส่ นะครับ มูลน้ำตาลทรายแดงลงไปนะครับ1 กิโลกรัมใส่ไป น้ำตาลทรายแดงเป็นอาหารของจุลินทรีย์จากนั้นทำการคนถัง คนนะครับ นี่คือการเพาะเชื้อน้ำหมักมูลค้างคาว คนให้ละลายนะครับ มีหลายสูตรนะครับน้ำหมักมูลค้างคาวนะครับจุลินทรีย์ที่จะใส่ร่วมไปในการย่อยสลายจะใส่ EM ก็ได้บาซิลลัสก็ได้นะครับสังเคราะห์แสงก็ได้นะครับ หรือใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่เลยจบได้เหมือนกัน นะครับ คนพักหนึ่งให้ละลายนะครับ พอก่อนเดี๋ยวต้องคนมาอีก ในการทำจุลินทรีย์น้ำหมักต่างๆของเรานะครับในส่วนของเราเองนะครับตลอด3 ปี 4 ปีนี้นะครับเรา นะครับไม่เคยใช้พอดอสารเร่งอะไรทั้งสิ้นเกือบทุกจุลินทรีย์นะครับเราไม่เคยใช้เราคือเราทำเองทุกอย่างนะครับหมักเองอะไรเองก็คือเราไม่ต้องเอาอะไรมาเร่งเราไม่ใช้สารเร่ง นะครับ <coughs> ครับถือเราทำเองเราถือว่าโอเคสุดแล้วนะครับก็นะครับเดินเชื้อโอเคทุกอย่างครับแล้วก็ลูกค้าไปใช้งานก็คือว่าพืชสดงามดูอย่างสะสมอาหารเปิดตาดอกเดี๋ยววิบวับเลยนะครับ อันนี้คือ ใส่น้ำตาลใส่ไป1 กิโลแล้วเราก็จะใส่มูลค้างคาวกินแมลงนะครับวันนี้เราเอามา2 กิโลกรัม นะครับวันนี้เป็นถัง30 ลิตรนะครับถ้าถัง20 ลิตรเราก็จะใช้1 กิโลกรัม นะครับอันนี้คือถังใหญ่หน่อยนะครับแป๊บนะครับ นะครับแกะถุงนี่นะครับคือมูลค้างคาวชนิดกินแมลงชนิดขี้หนักสีจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือมูลเก่า เนี่ยมูลเก่าดึกดำบรรพ์เลยเป็นแบบนี้เนี่ยมีประโยชน์เยอะและไม่มีแอมโมเนียไม่มีกลิ่นแอมโมเนียแล้วถูกการย่อยสลายหมดแล้วนะครับเหมาะสำหรับไปทำน้ำหมักเลยใช้ใส่ไปนะครับ2 กิโลกรัม ตอนก่อนจำหน่ายอยู่นะครับตอนนี้หมดแล้วนะครับมีแค่2 โลนี้2 โลสุดท้ายหมดนะครับ นะครับนี่ใส่ไปเลยมูลค้างคาวกินแมลง นี่แบบนี้นะครับ ต่อไปตามด้วยนมเปรี้ยวนะครับ ได้เลคโตบาซิลลัสแล้วก็ได้มีจุลินทรีย์ ไบโอติกนะครับที่ มีชีวิตอย่างน้อยนะครับ 15,000 ล้านตัวเลยเนี่ยเวลาเราเลือกนมเปรี้ยวเลือกที่มันเขียนว่า มีจุลินทรีย์นะครับไบโอติกนะครับ ใส่ไป1ขวด เนี่ยครับขวดกลางๆ10 บาท12 บาทต่อไปแป้งลูกหมากนะครับเป็นยีสต์ได้จุลินทรีย์จากแป้งลูกหมากแป้งข้าวหมากด้วย1ก้อน นะครับน้ำหมักมูลค้างคาวเรานะครับมีประโยชน์มากนะครับตัวนี้ฟอสฟอรัสเยอะนะครับบำรุงดินได้ดีเลยนะครับ ใครจะเอาไปเนี่ย ปรับปรุงดินบำรุงดินเนี่ยนะครับหรือจะเอาไปใช้กับไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวการติดดอกออกผลการแตกกิ่งนะครับแล้วก็รสชาติหวานได้นะครับแล้วก็ใช้นาข้าวได้อีกด้วยนะครับใช้นาข้าวต่อไปก็ BS นะครับจุลินทรีย์บาซิลลัสนะครับ1ลิตรนะครับ ใส่ไป1ลิตรนะครับใส่บึ๊บนะครับ ลิตรเลยใส่เยอะนะครับ ถ้าใครจะทำตามสูตรเราก็เน้นวัตถุดิบให้เหมือนหน่อยนะครับให้ทำให้เหมือนทุกอย่างเลยนี่นะครับเกือบเต็มเห็นไหมแต่ไม่เต็มนะครับเพราะว่าเราจะกะของเรามาพอดีเห็นไหมครับเนี่ยถัง30 ลิตรใส่น้ำไปเกือบเต็ม <coughs> เว้นช่วงข้างบนเอาไว้1ฝ่ามือทุกจุลินทรีย์นะครับเราต้องดูวัตถุดิบเราด้วยว่าเรามีวัตถุดิบใส่เยอะใส่น้อย คนนะครับ ใครจะทำสูตรนี้นะครับไม่มีเชื้อ BS บาซิลลัสสั่งมาซื้อมาเลยแล้วไปเลยนะครับเอาไปทำเลย ในนมเปรี้ยวก็มีเลคโตบาซิลลัสนะครับแต่ว่ามัน ไม่ทนความร้อนมากกว่า BS ขวดนี้ของเรานะครับ คือตัวเนี้ยบาซิลลัสตัวเนี้ยมันจะแข็งแรงกว่านะครับมันจะทนความร้อนทนความเย็นทนกรดทนด่างทนสารปฏิชีวนะได้ดี เนี่ยแค่วันนี้เราก็ได้จุลินทรีย์เยอะแล้วนะครับจุลินทรีย์จากมูลค้างคาวจุลินทรีย์จากบาซิลลัสจุลินทรีย์จากบาซิลลัสรุ่นน้องนมเปรี้ยวแล้วก็ได้จุลินทรีย์กับไบโอโมติกในจุลินทรีย์ที่อยู่ในนมเปรี้ยวแล้วก็ได้จุลินทรีย์จากแป้งลูกหมากโอ้โหมูลค้างคาวถังเลยจุลินทรีย์เยอะนะครับ ไข่แค่นี้เองไม่ต้องใส่เยอะนะครับ มูลค้างคาวใช้2 กิโลเลยนะครับเราถัง30 ลิตร เอาคนกันครับหนืดมูลค้างคาว มันจะมีหลายอย่างนะครับมูลค้างคาวบางคนซื้อมาแบบมูลสีน้ำตาลก็มีมูลใหม่อะไรอย่างนี้ นะครับสีน้ำตาลเข้มสีโกโก้มีมูลใหม่มูลเก่า อะไรหลายอย่างนะครับนี่คือมูลเก่า มันก็เลยสีแบบนี้นะครับ มูลเก่าดึกดำบรรพ์นะครับ อยู่ในถ้ำมาหลายร้อยปีนะครับมันจะมีจุลินทรีย์เยอะมีไตรโคเดอร์มาที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเนี่ยนะครับมันจะย่อยสลายไปเยอะเพราะว่ามันอยู่มานานและแอมโมเนียนี่คือไม่มีแล้วนะครับดมก็คือไม่มีแล้วถ้ามูลใหม่แอมโมเนียเยอะนะครับ เหมือนมูลนกนางแอ่นดมไปจืดเลย คนเสร็จนะครับ มูลค้างคาวเนี่ยเราจะหมักเอาไว้ 15 วันก็ใช้งานได้เลย หรือว่า 1 เดือนได้นะครับ ถ้าใครต้องเร่งรีบใช้ 15 วันใช้ได้เลยนะครับ อัตราการใช้นะครับ200 ซีซีก็ได้ต่อน้ำ 10 ลิตร 4 ช้อนแกงต่อน้ำ 10 ลิตร 5 ช้อนแกงต่อน้ำ 10 ลิตรได้หมด รดโคนต้นหรือฉีดพ่นต่างๆนะครับ พืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับผลไม้ นาข้าว นาข้าวเนี่ยแนะนำเลยตัวนี้อย่ามองข้ามนะครับ ใครที่จะเอาไปบำรุงดินตัวนี้แนะนำเลย น้ำหมักมูลค้างคาวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝา ปิดไว้นะครับ เราจะหมักเอาไว้ 15 วันใช้งานได้เลยทางนี้นะครับ เสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ครับ ซึ่งมีเยอะเพราะว่าข้างล่างก็มีถัง 72 ลิตรสำหรับน้ำหมักมูลค้างคาวนะครับ นี่คือครับให้ดูเลยโซนจุลินทรีย์ด้านบนนี่นะครับ เรียงกันมานี่เลยนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นไปนู่นเลยนู่นสองถังนะครับ แล้วก็มานี่นี่เลยคือเยอะมากแล้วครับตอนนี้นะครับ ข้างล่างอีกนี่บันไดขึ้นนะครับ ก็คือตรงนี้ให้ดูนี่คือ 16 ธาตุนี่ก็จะหมดแล้วนะครับ เหลือครึ่งถังแล้วนะครับ ครับก็จบนะครับคลิปสำหรับการทำน้ำหมักมูลค้างคาวถังนี้นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ก็ขอบคุณครับ